สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหัวใจเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากที่สุดของร่างกายเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าหัวใจหยุดทำงานไปเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับระบบทุกระบบนั้นก็จะล่มสลายไปด้วยนะครับในวันนี้เราจะมาดูถึงเรื่องราวของโรคหัวใจแล้วก็การรักษาด้วยการแพทย์แบบบูรณาการนะครับกับนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่ผมได้เกริ่นบอกไว้นะครับหัวใจเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้นะฮะอัตราการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายของเมืองไทยเราเนี่ยต่อปีนะครับโรคหัวใจถือเป็นอันดับต้นนะครับ
น่ากลัวมากเลยนะครับ
อันดับหนึ่งเลยนะครับในบางปี
ครับ
บางปีก็อย่างมากก็อันดับสองนั่นเอง
ครับคือไล่ไล่1
ครับ
2 1 2มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
แล้วอย่างนี้เราจะมีการวินิจฉัยยังไงครับว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้อายุของคนเป็นโรคหัวใจนี่น้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ โรคหัวใจเนี่ย เกือบจะทั้งหมดเลยนะฮะส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือโรคขาดเลือดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ
ครับ
จริงๆโรคหัวใจมีหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นตัวกล้ามเนื้อหัวใจเองนะครับตัวถุงหุ้มหัวใจเองหรือว่าตัวของ ภายในของหัวใจที่เป็นพวกลิ้นหัวใจกับเยื่อหุ้มภายในนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า
อ่า
endocarditis เนี่ยเป็นการอักเสบของเยื่อหุ้มภายในของหัวใจอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่พบกันมากที่สุดเลยคือเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ
ครับอันนี้จะเจอบ่อยสุดแล้วก็มากสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วสาเหตุล่ะครับมาจากอะไรครับ
คือปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเราพบความเชื่อมโยงกันครับระหว่างการอักเสบนะฮะกับการที่เส้นเลือดมีแข็งขึ้น
ครับ
โดยที่การอักเสบเนี่ยนะครับมันอาจจะมาได้จากสารพิษก็ได้สารอนุมูลอิสระก็ได้สารโลหะหนักที่อาจจะปนเปื้อนมาจากอาหารก็ได้แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับส่งผลกระทบทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นมา
อืม
แล้วหลอดเลือดก็เกิดการซ่อมแซมนะมีการพอกของไขมันหรือคอเลสเตอรอลเข้ามาแล้วก็มีการแตกของผนังหลอดเลือดซึ่งเกิดจาก คราบแผ่นคราบไขมันชนิดไม่เสถียร
ครับ
คือแผ่นคราบไขมันบางครั้งแข็งนะฮะก็จะอุดตันแบบ เหมือนกับ ขี้ตะกันอย่างนั้นนะครับอุดตันกับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบไม่เสถียรเนี่ยจะเป็นไขมันแผ่นบางๆแล้วทำให้ผนังของหลอดเลือดบางไปด้วย
อืม
แล้วในบางครั้งบางคราวเนี่ยนะอย่างเช่นภาวะเครียดหรือออกกำลังกายทานอาหารหนักต่างๆหรือมีอารมณ์แปรปรวนบางอย่างหรือความดันโลหิตสูงขึ้นมากระทันหันเนี่ยผนังบางๆนี่แตกออกนะฮะพอแตกออกปุ๊บก็จะเกิดลิ่มเลือดขึ้นมา
ครับ
ลิ่มเลือดก็จะไปอุดเลยนะฮะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เกิดภาวะหัวใจวายนั่นนะฮะ
ถึงว่านะครับเพราะก็เลยมีข่าวให้ได้ยินบ่อยครั้งว่าบางคนเนี่ยเป็นนักกีฬาออกกำลังกายประจำเนี่ยจะอยู่ๆก็หัวใจวายไปเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับบางคนไปวิ่งสายพานยังไม่เป็นไรก็มีนะฮะก็คือว่าถ้าเส้นเลือดเป็นแบบคราบไขมันแบบบางนี่นะครับเขาจะตรวจไม่เจอฮะไปวิ่งสายพานก็ไม่เห็นนะฮะแต่ถ้ามันบางนะมันปริเมื่อไหร่นะฮะเกิดลิ่มเลือดทันทีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะผู้ร้ายคนสำคัญของโรคหลอดเลือดหัวใจนะฮะกลายเป็นการอักเสบไปแล้วนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
เมื่อก่อนนี้ผู้ร้ายบอกว่าอ๋อเป็นไขมันหรือเปล่านะ
เออเป็นคอเลสเตอรอลหรือเปล่า
คอเลสเตอรอลหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับคอเลสเตอรอลเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่า
แต่มันต้องมีส่วนผสมสำคัญครับคือการอักเสบในร่างกายเพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะฮะในเรื่องโรคหัวใจนี่นะครับอย่าไปนิ่งนอนใจเรื่องของไขมันอย่างเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ตรวจไขมันแล้วก็ปกติหมด
ไม่เจอสบายใจล้านลาได้
ผมรอดแน่ไปวิ่งสายพานผมรอดแน่ไม่ได้แล้วครับเราต้องไปตรวจภาวะการอักเสบในร่างกาย
เออ ครับ
นะครับก็คือมีวิธีหลายอย่างเดี๋ยวนี้เจาะเลือดก็ได้ตรวจคลื่นไฟฟ้าพลังงานเช็คอะไรต่างๆเหล่านี้ตรวจให้ละเอียดเลยครับจะได้รู้ว่ามันมีเหตุที่เราแก้ได้อยู่
ครับ
นะครับอย่างเช่นการอักเสบอย่างเงี้ยเราก็แก้ได้เหตุมันคืออะไรถ้าเหตุมาจากเชื้อบางอย่างสมัยนี้มันมีเชื้อบางอย่างนะฮะเราได้รับเชื้อเข้ามาเนี่ยก่อโรคเสร็จเรียบร้อยเชื้อนี้ก็ลดความรุนแรงลงแล้วมันเปลี่ยนรูปแบบครับเป็นรูปแบบที่เหมือนปรสิตนะครับรูปแบบที่ซ่อนอยู่ในเส้นเลือด
ครับ
พวกนี้เราจะเจาะดูต้องเจาะแบบเม็ดเลือดสดมาแล้วก็ผ่านกล้องที่มีฟิลเตอร์พิเศษถึงจะเห็นมันแล้ว
อืม
พวกนี้มันไม่ก่อให้เกิดไข้แต่มันไปทำให้เกิดปฏิกิริยาอักเสบเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นจากเชื้อก็ได้
น่ากลัวกว่าอีกนะครับ แทนที่จะเป็นให้ดูแลรู้รอดไปเนี่ยอันนี้ดันแอบแฝงอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ครับจากการอักเสบพวกไวรัสยังได้เลยนะฮะมันเชื่อมโยงกันหมดสมัยนี้เพราะฉะนั้นการตรวจสมัยนี้จะต้องเช็คเรื่องของไวรัสด้วยนะว่ามี
ครับ
titer ของไวรัสบางอย่างมันสูงหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็มีค่าอักเสบบางอย่างอย่างเช่น CRP เป็นค่าที่ตรวจได้ในเลือดนะฮะตรวจ ESR ตรวจโฮโมซิสตีนต่างๆเหล่านี้เป็นค่าที่ปัจจุบันนี้ห้องปฏิบัติการห้องแลบในประเทศไทยเรามีตรวจแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจไว้แล้วครับสมัยนี้นะฮะเพื่อที่จะรู้ก่อนว่าเรามีความเสี่ยงทางด้านที่จะเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับในสหรัฐอเมริกาเมื่อ10 ปีที่แล้วฮะเขามีการประเมินว่าคนที่เป็นหลอดเลือดตีบนี่นะฮะส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากการตีบที่แบบว่า ผนังมันหนาขึ้นแบบมีไขมันไปพอกหนาจริงๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์และมันเกิดจากผนังบางแล้วแตกในกี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหความจริงก็คือว่าอย่างนี้ครับไอ้ผนังที่มันหนาๆขึ้นมาแล้วจนตีบสนิทเนี่ยมีเพียงแค่10
อ่า
กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
น้อยมากนะครับ
ใช่ครับอีก80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเกิดจากผนังบางที่เราดูไม่ออกนะฮะ
ครับ
ไปฉีดสียังไม่ออกเลยวิ่งสายพานก็ไม่ออกดูไม่เห็น
เรียกว่าแอบแฝงไว้ก่อนใช่ไหมครับ
มันแอบแฝงแล้วมันแตกครับแตกเสร็จแล้วมันโยนคลอตคือแตกเสร็จมันกลายเป็นลิ่มเลือดมันโยนลิ่มเลือดขึ้นมาก็เป็นบล็อกเลย
ครับ
มาเป็นสาเหตุการตายเนี่ยครับพบแบบนี้ถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เรานิ่งนอนใจไม่ได้ละนะครับต้องมีการตรวจให้ดี
ครับ
ถ้าใครมีอาการนิดๆหน่อยๆรีบเช็ค
ได้ทราบสาเหตุได้ทราบความน่ากลัวไปแล้วนะครับหลายคนสงสัยว่าแล้วการแพทย์แบบบูรณาการเนี่ยนะครับสามารถมารักษาอาการต่างๆของหัวใจได้ยังไงบ้างครับ
ครับ การแพทย์บูรณาการเนี่ยจะพยายามเข้าไปหาสาเหตุนะครับว่าเรามีภาวะความเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วเกิดจากอะไร อย่างที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นนะครับว่ามันมีตั้งหลายอย่างเนี่ย
ครับ
เป็นเชื้อก็ได้เป็นโลหะหนักเป็นการอักเสบในร่างกายเป็นอะไรต่างๆแล้วก็พยายามเข้าไป รักษาที่ตัวสาเหตุมันจริงๆเพราะว่าเวลาเรารับประทานยานะครับสำหรับโรคหัวใจแล้วเนี่ยยาเรามีไม่กี่กลุ่มเอง
ครับ
มียาลด น้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดมียาขยายเส้นเลือดยาบีบให้หัวใจทำงานมากขึ้นยาขับปัสสาวะจบแล้วครับ
อืม
คือกลุ่มยาที่ใช้เนี่ยมันเป็นการรักษาที่อยู่ทางปลาย แต่ทางเหตุเนี่ยเราต้องมาบูรณาการดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเราไปแก้ที่ตัวเหตุเพื่อที่จะป้องกันหัวใจแบบยั่งยืนต้องใช้วิธีบูรณาการดีกว่านะครับ
ครับ ก็คือว่าบางทีเราเนี่ยการรักษาตั้งแต่ต้นเหตุรู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็ดูแลตรงนั้นเนี่ยมันจะดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยครับใช่ฮะเป็นการป้องกันความเสียหายในอนาคตด้วยแล้วก็อาจจะช่วยชีวิตเรานะฮะ
ครับได้ทราบถึงวิธีการรักษาโรคหัวใจแบบบูรณาการไปแล้วนะครับช่วงท้ายอยากให้คุณหมอได้ฝากถึงคุณผู้ชมของเรานะครับว่าทำอย่างไรถึงจะดูแลหัวใจของเราเนี่ยให้แข็งแรงเพื่อนำมาสู่ร่างกายที่แข็งแกร่งได้ครับ
ครับก็อย่างที่เรียนไว้แต่ต้นนะครับว่าหัวใจเราเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการรับประทานอาหารที่ปลอดจากสารพิษนะครับแล้วก็หาทางตรวจสอบดูแลตัวเองว่าเรามีภาวะอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายหรือเปล่าปัจจัยเสี่ยงใหม่ๆต่างๆจะต้องตรวจเพิ่มนะครับนอกเหนือไปจากไขมันสูงอย่างเดียวเพราะว่าไขมันสูงอย่างเดียวนั้นไม่ใช่สาเหตุทั้งหมดซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจให้ดีแล้วก็เมื่อเจอเหตุแล้วเราใช้วิธีของการบูรณาการเข้ามาแก้ไขที่ตัวต้นเหตุเนี่ยก็จะป้องกันหัวใจของเรานะครับให้อยู่ได้นานๆแล้วก็แข็งแรงนะครับต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึง อายุขัยของชีวิตเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็เหมือนกับหลักธรรมเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีทุกข์นั้นต้องหาเหตุแห่งทุกข์แล้วก็ดับทุกข์ก่อนนะครับถ้ามีโรคก็ต้องหาเหตุแห่งโรคแล้วก็ดับโรคตรงนั้นก่อนเพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับผมและคุณหมอฉัตรชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ